สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเบียร์จะมาทำคลิปเปิดกล่องไปรษณีย์นะคะ ซึ่งถุงนี้นะคะ กล่องนี้เนาะเบียร์ไม่แน่ใจว่าใครส่งมาให้นะคะ แต่พอมาดูชื่อแล้วอ๋อจำได้พี่ชัยใจดีของเรานะคะ ส่งมาให้เนาะเปิดเข้าไปดูข้างในแล้วเนี่ยคือเป็นหนังสือนะคะทุกคนนะ เป็นหนังสืออะไรมาดูกันนะคะ นี่เลยเป็นหนังสือของหลวงปู่กวยวัดโฆสิตารามนะคะทางเล่มแบบนี้เลยนะคะ เนื้อหาแน่นๆเลยก็ขอขอบคุณพี่ชายใจดีนะคะ ที่ส่งหนังสือมาให้น้องนะคะ ได้ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับประวัติของหลวงปู่กวยวัดโฆสิตารามนะคะ ซึ่งข้างในเนี่ยน้องก็ได้เปิดดูคร่าวๆแล้วนะคะ มีเนื้อหาแน่นมากๆเลยทั้งพระเครื่องทั้งเครื่องรางต่างๆนะคะ แล้วก็ประวัติของหลวงปู่กวยตั้งแต่แบบ สมัยนู้นเลยนะ น้องได้ความรู้เยอะจากหนังสือเล่มนี้มากๆเลยนะ รับรองว่าถ้าอ่านหมดนี่คือสุดยอดเลยจริงๆนะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะมีรูปด้วยเนาะ ก็ถูกใจมากขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเบียร์จะไปดูพาเพื่อนๆทุกท่านพี่ๆทุกท่านเนี่ยไปชมเนื้อหาข้างในหนังสือคร่าวๆเนาะ อันนี้เป็นบางส่วนเท่านั้นนะคะ อาจจะเปิดไปเร็วๆเนาะ ก็ต้องขออภัยพี่ทุกท่านด้วยนะคะ ที่คลิปนี้เนี่ยเบียร์ไม่ได้เปิดไมค์นะคะ อัดเสียงตั้งแต่ตอนแรกนะคะ เพราะว่าข้างบ้านเนี่ยเขาทำการก่อสร้างอยู่ก็จะแบบมีเสียงรบกวนนะคะ เบียร์ก็เลยถ่ายเป็นแค่คลิปเป็นภาพมาแล้วก็เอามาอัดเสียงใส่ทีหลังแบบนี้เนาะ ก็อาจจะแบบ ดูไม่ค่อยไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ ซึ่งข้างในหนังสือเนี่ยนะคะ ก็จะมีเป็นเครื่องรางเป็นมีดหมอนะคะ เป็นวัตถุมงคลต่างๆนะคะ ที่หลวงปู่กวยได้สร้างไว้นะคะ แล้วก็จะมีประวัติของวัดโฆสิตารามวัดบ้านแคนั่นเองนะคะ ว่ามีความ เป็นมายังไงนะคะ นี่ข้างในก็จะมีเนื้อหาเยอะแบบนี้เลยนะคะ สมเด็จปกโพ สมเด็จแหวกม่านนะคะ จะอยู่ในหนังสือเล่มนี้หมดเลย เป็นเครื่องรางของขลังนะคะ ดังๆนะคะ ต่างๆของหลวงปู่กวยจะรวบรวมอยู่ในหนังสือเล่มนี้ทั้งหมดเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเบียร์จะลองหา ช่องทางการสั่งซื้อหนังสือให้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะถามพี่ชายดูว่าถ้าอยากได้หนังสือเล่มนี้เนี่ยจะไปหาซื้อได้ที่ไหนเนาะ เพราะว่าพี่เขาก็ส่งมาให้เบียร์นะ เบียร์ก็ยังไม่ได้คุยอะไรมากเลยนะ ประทับใจก็เลยเดี๋ยวเอามาทำคลิปก่อน ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้สอบถามเลยว่าถ้าถ้าเพื่อนๆ เอฟ ซี เนี่ย พี่ๆ เอฟ ซี เนี่ยอยากได้หนังสือเพิ่มจะทำยังไงเนาะ นี่ข้างในนะคะ ก็จะมีการมีประมวลภาพนะคะ หลวงปู่กวยปลุกเสกนะคะ ปลุกเสกเครื่องรางต่างๆนะคะ นี่มีเหรียญด้วย เป็นหนังสือที่ให้ความรู้เยอะจริงๆนะคะ โอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เบียร์ก็มาแบบสั้นๆแบบนี้นะคะ ก็คืออยากจะมาอวดหนังสือนั่นเองนะคะ ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ พี่ๆท่านใดชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เบียร์ด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ